สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับซูเปอร์ฮีโร่ของเรานะครับวันนี้ อ๋อลิงลิงลิงเอาเปิดลิงก่อน เอา เอาลิงไม่เดินแล้ว อ้าวกับหมาครับหมา อ้าวหมาม่วงอะไรของเราครับตอนนี้แหม อ้าวนี่ครับเป็นไงครับเสาติกอ อ้าวมีอะไรครับแมวแมว เอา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  เอาแมวตัวนี้วิ่งดีจริงๆครับเอาอยู่หัวเลยเอา เอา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  เอ๊ะอะไรครับ หมา Pikachu ตัวนี้อ้าวขึ้นรถไป อ้าวเอามา มีอะไรครับสิงโตสิงโต น่า ไทรเซอราทอปส์ตัวนี้ อ้าวเอาไปซักรถดีกว่าครับ โอ้โห มาพาซุปเปอร์เราขึ้นรถดีกว่าลิง อ้าวมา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  อ่า เรามาพาขึ้นรถเที่ยวกันดีกว่านะครับ มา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  ไปกันเลยไปกันได้ อ๋อแน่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  อ่าลงมาเต้นก่อนลงมาเต้นกันก่อน อ้าวลิงเต้นหน่อยแล้ว แหมเอารวมตัวครับรวมตัวกันหน่อยรวมตัวกันหน่อย เอาเอาลงไปหมดเลยเอา อ้าวแน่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 อ้าว แน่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 อ้าว ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย